ดี
เอาจะไม่ได้ GPS แก๊งเหรอครับ
ได้ไหมล่ะครับ
ใช่
ขอได้ GPS แก๊งได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับพี่เพราะว่าพี่จะมาฉาผม
ได้ฉาแบบเต็มที่เต็มรูปแบบ
ได้ครับได้ครับ
จะได้ แพ้แบบหมดสภาพไง
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมรอก็ได้ครับ เดี๋ยวรอให้คุณมาฉาดีกว่า
แต่พี่จะฉาผมแรงเลยนะพี่
แต่ว่าต้องเบาๆกันหน่อยนะครับ
3 ทุ่มแล้วพี่ติ๊ก
ทุ่มครึ่งก็ได้ครับ
เท่าไหร่นะ
3 ทุ่มครึ่ง
ให้พวกเขาพร้อมมาครับ
3 ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับเขาจะได้แบบไม่ต้องมาร้องไงเวลาเขาแพ้คนไม่พร้อมอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมก็อยากแพ้แบบหมดสภาพเหมือนกันก็แพ้แบบไม่มีข้ออ้างเลย ผมก็อยากนอนตายเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละครับก็3 ทุ่มครึ่งครับ
ไม่ผมขอแบบได้
ครับ
ได้ GPS ก่อนได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมจะล้างหน้าแล้วก็รอมาให้คุณฉาหน้าเลยครับ
แต่ว่าน้ำที่ล้างมันจะเป็นน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวนะ
ล้างหน้าคุณเหรอครับหรือว่าอะไรอ่ะ
เออใจเย็นนะ
เอางี้เดี๋ยวครับไม่ต้องพูดมากครับเราดูหลัง3 ทุ่มเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
มึงบอกไปเดี๋ยวกูฉาเองสองแก๊งเนี้ยบอกไป
ใจเย็นใจเย็นไอสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไร
โอเคเป็น 3 ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้วันที่2
ได้ครับ
20M เออขอโทษ20ใบ 5M โอเคเนาะ
โอเคครับ
20M ครับไป
สายสี่ขอเบอร์หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวส่งสัญญาให้ครับ
764515ครับ
ไอ้มินถามมาดิย้ำอาวุธไหมย้ำอาวุธไหมจุลหรือเปล่าอะไรเงี้ยมึงถามมันเป็นด้วยนะ
ย้ำอาวุธครับ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับ อย่าย้ำอาวุธพวกผมนะครับ
ใช่ไหม
เราไม่ต้องเล่นย้ำกันหรอกมั้งครับกลัวครับ
คุณก็อย่าย้ำค้อนพวกผมแล้วกัน
อ๋อได้ครับ
ยิ่งเยอะๆ
อย่างนั้นได้เลยครับโอ้โหงั้นจะมาตีหน้าผมมาดิ
ไม่คุณก็เห็นคุณก็สงสารก็ได้นะ
ได้ครับได้ครับ
เห็นค้อนคุณก็สงสารเขาหน่อย
อย่าจูนเลยนะครับพี่เช่าเขามา
จะส่งคืนไม่ทันนะครับถ้าสมมติเอาเข้ามาด้วยดิประเด็น
ได้ครับได้ครับได้ครับเจอกันหลัง3 ทุ่มครึ่ง
เคลียร์ครับไปมาฉากัน
เจอกันครับ
เจอกันครับ
พี่
แน่แน่แน่
โอเค
พี่เคไม่ได้ครับพี่เคพี่ครับ
พี่รับแหกถูกไหม
พี่เคครับ
พี่รับแหกถูกไหมครับ
ไม่รับ
เรียกได้ยินไหมพี่เค
มีนี่อยู่มี
อะไรนะพี่
บ๊อบสวัสดีครับพี่บ๊อบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนึงผมไม่ดีเสียง
คนรับอยู่คนรับอยู่ไม่รู้เข้ามายังชื่อเจอ่ะชื่อเจอ่ะอยู่ในเจ
มีเบอร์ไหมครับ
ไม่มีอ่ะ ลองโพสทวิตหาก็ได้ เจอ่ะเจเจเคอ่ะ โอเคครับ
ไม่เพื่อน
มัวตก
เงินแก๊งก็มี
อเดี๋ยวมีเท่าไหร่
งั้นก็รีบเดี๋ยว
100 เดียวแต่ตอนนี้ไปเตรียมบัตรประกันให้คนมีใครที่มันมีบัตรประกันอันเดียวมึงไปยืนไกลๆดิ
ไอเนวมึงมีค้อนมึงต้องมีบัตรประกันไหมเนี่ยน้องชาย
เฮ้ยเนวมึงตายหาไปเถอะถ้าสมมติมึงมีแค่ค้อนอ่ะสลายชีพไปเลย
เอเนวเอเนวกูมี
ชีวิตมึงมันแค่ค้อนอ่ะมันไหวแล้ว
คือมันไหวมันไม่ไหวผมแล้วเอาดิ
มึงไป
สละชีพไปเลยมีแค่ค้อน
มึงขาดบัตรกี่ใบ
อะไรนะ
มึงมีกี่ใบมึงมีกี่ใบมึงไปยืนเลย
ขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหม
มีสองใบอ่ะมีสองใบอ่ะ
สองใบแล้วจะพอ
เอาไปยืนไหม
สองใบไม่พอพี่หาไป
พอเหรอ
นี่ละความหมดละพี่
ตอนนั้นถ้าไม่มีแบบประกันเนี่ยเข้าเล่นไม่ได้ด้วยเขาอุ้มหายด้วย
สองใบเหมือนกัน
ประกันอ่ะ
ไม่แต่ไอ้ค้อนมึงไม่ต้องเสียดายนะมึงสละชีพไปเลยคือมึงกดเคสให้เป็นอ่ะมึงค้อนอ่ะมึงชี้ให้ได้ก็พอแล้ว
มันก็ก่อนสิดันเนาะ
ไอ้ค้อนมึงต้องมีไหวพริบ
มึงฟังนะว่าหลัง3 ทุ่มรีเจอกันที่นี่นะเขามาต้องมาเอาจีนะ
วายมีบัตรประกันใช่ไหมวาย
ไม่แล้วมันเราจะได้กี่จี
มีใช่ไหมเนี่ย
ก็อ่ะ
เฮ้ยพี่เต็มหมวกเลยไหมเต็มหมวกเลยไหม
เต็ม
ใบเดียวมันไม่พอ
แม่เราก็เอาหลอดมาด้วย
เออใบเดียวไปอยู่นู่น
สักร้อยนะจี
อยู่นู่นไปยืนนู่น
เดี๋ยวเรา3 ทุ่มนะ
พี่มีระเบิดยังระเบิด
แล้วก็มาเจอกันที่เนี่ย
ระเบิดเหรอ
ใช่
หลังลีก็เข้าก็ดิสแม่งตรงนี้แหละ
เดี๋ยวผม
เออแล้วอันนี้ด้วย
เอาเลยเอาเลยพี่ไม่ได้ลงรถ
ไม่ต้องดิสตรงนี้ก็ได้หรอกแต่ว่าหลังลีก็มานี่แล้วกัน
ผมมีตังค์50,000
โอ้โหตายเถอะไอ้เหี้ยผูกคอตายเถอะมึงมี50,000อ่ะ คอตายเลยไหม
ใช่ถ้ามันอุ้มไปสองรอบแล้ว
มัน
แบบอีกรอบนึงก็เข้าเล่นไม่ได้เลย
ไม่ได้ซื้อบัตร
พี่ชายเจเคมีบัตรประกันขายไหมครับพี่ชาย
เออไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับแต่ผมรู้จักเป็นคนมีอยู่อะ แต่ไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่า
ซื้อรวมเลยพี่ต้องซื้อใหม่หมดไม่งั้นมันไม่ได้ ซื้อใหม่เลย
พี่น้องผมมันเพิ่งตีค้อนสองมาเนี่ย
นี่ต้องรอซื้อตอนจบอะตอนจบไปซื้อได้
ผูกคอตายด้วย
แล้วน้องผมมันเพิ่งมีค้อนเพิ่งตีค้อนสอง
ผูกคอ เออมีอะไรเหมือนผูกคอตายดีกว่าไหม
เอ้ยมัน
ต้องใช้
มันพ่นตรงนี้ได้ไหม
เขตเลย
กูจะเอาไอ้นี่ให้มันอ่ะระเบิด
เฮ้ย
เอาลงเราจะระเบิดตันให้เพื่อน
ตามคนละสามนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันบังกูเลยวะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นน้องผมมันยิ่งมีค้อนอยู่พี่ใจเย็นมันไม่มีอะไรพี่ใจเย็น
ตีกันเรื่องอะไรมึงมีแล้วนี่
อันนี้จะตีกันเรื่องอะไร
อาริวมี
แล้วจะฉากกันไหมเนี่ย ตีกันเรื่องอะไรอ่ะ
ไอแหนมมันอยากถึงหน้าคนนะ
เอาดีเนี่ยมึงขนาดนั้นเลยนะ
รอมั่งนะ
นี่ไปเตะฟุตบอลกับแก๊งไหนครับเนี่ย
อันนี้นั่นเอ็นดีไปเตะบอลเหรอ
มาขึ้นมา
งงใช่ครับกระแบนกระชับมิตรนะครับผม
อะไรพี่แหนมว่า
ใช่ครับจอง
ทีมเย้าเยือนครับ
จองสนามหญ้าเทียมไว้แล้วครับ
อันนี้น่าจะไปเยือนนะครับผม
แรกไม่แล้วก็เอาหญ้าเทียมมาไว้บนหัวเนี่ย
หนึ่งใบตามไปตามมา
แหนมมันนี่
อย่าปากดีไม่อย่าปากดีสัตว์
โอ้โห
เฟรมอย่ากำหมัดเฟรมพี่ขอเอง
ตาแดงกำเลยมึงดูดิ
คิดว่าจะเอา
ทำไม
เนี่ย
เวลาพี่ผมโมโหพี่ผมบ่นนะผมบอกก่อน พี่ผมไฟหมดนะพี่
เอาดิ
รออะไรอ่ะ
รุ่นใหญ่จัดอะเรียก SMD มา TC อ่ะ
เออเฮียรุ่นใหญ่จัดอ่ะ
ก็บอกแล้ววันที่ผมพร้อมผมจะเรียก
ไม่ต่อไปก็ไม่ต้องถามนะว่าจะเรียกใครอีกอ่ะ
ใครอะ
โอ้โหมึงจะเรียกพวกกูเลยนะ
โอ้ยเอ้ยบ้านเราไม่ไหวว่าบ้านเราไม่ได้หรอก
โมโหแล้วด้วยอันนั้นแหละ
สู้ไม่ได้หรอกบ้านเรายอมแพ้ดีกว่า
ถ้าพวกมึงเรียกกูกูแผนคิวไงตมอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าไปบอกเขาที่
พี่เฟรมพี่เรียกกี่ใบ
นี่กี่คนวะ
ก็100 ใบ50 ล้าน
นี่เลยก็
นี่คือเป้าหมายข้างหน้าดีมเพชรใช่ไหม
ไม่แข่งบอล
มึงตีจักรพรรดิปะเนี่ยไอ้เหี้ย
แข่งบอลที่ไหนเนี่ยมีคนอยู่แค่เนี้ยตัวจริง11 คนปะเนี่ยตัวที่เหลือตัวสำรอง
ไอ้ว่างรู้เลย
ไม่
มึงรู้ไหมว่า
สุด
บูแดงกูว่าเป็นอะไรบ้างบูปิ้นสีแดงอ่ะ
ใช่ไม่เป็นอ่ะ
บูปิ้น50,000อ่ะ กูยังใช้บูไม่ใช่บูรวมเลยให้เป็นบูทีซีเลยไอ้เหี้ย
อ่ะระวังวอหายแล้วกัน
วอกูยังไม่มีเลย
ไม่ถึง3 ใบ
กูมาได้ไม่นานเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เฟรมสรุปมีไหมเนี่ยมีคนมีบัตรประกันขายไหม
มีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เดี๋ยวลองทักเข้าไปก่อน
นี่ไงก็แบ่งกันมาก็บ้างเนี่ย แบ่งอะไรแบ่งกันมาบ้าง
ในประเทศเนี่ยมีจะมีเยอะน่าดูเลย
อะไร เป็นอะไร ไอ้มึงโพสมึงท้อเฮียอะไรมึงเนี่ยฮะ ท้อเฮียอะไร
บัตรประกันทีซีใช่ไหม
เออ
พี่ชายใหญ่
รีบทำอะไรเช้าอ่ะ
คือถ้าสมมติไอ้บัตรประกันนั้นไม่มาเราก็บัตรประกันแยกก็ได้เราไม่ต้องซีหรอกแต่ว่า
มันก็เยอะอยู่นี่ว่า S4 มันก็เยอะ
วอไม่ต้องเข้าหรอกมึงก็มีไม่เอาที่ของที่เรื่อง
โอ้โหด่าโดนเดี๋ยวต่อหน้าเวทีครับผมโอเค ไม่เที่ยงทำเลย
อีโซเก
เอาเป็นว่าบัตรประกันแยกดีกว่าโอเคปะๆจบบัตรประกันแยกเลยไอ้เฟรมไอ้นั่นตอบไหม
เออรีบซื้อเร็ว
ยัง
เพราะไอ้ถ้าสมมติไอ้นั่นตอบก็เสียค่าเทรดกูคิดว่าประมาณ180,000อะทำอย่างนั้นอันละ180,000
ใช่มัน
ที่มึงยังมีอยู่ไหม
เออ170,000 180,000ถ้าเราไปซื้อแยกไม่ใช่อันละ5-6 หมื่น70,000หรอ
ไอเนี่ยมึงมีเท่าไหร่มึงมี
บัตรประกันปากหลามไม้มัน50,000อย่างละ50,000
ว่าเราเอาให้มันเร็วๆเพราะเราจะเล่นเราต้องไปของนู่นเตรียมนี่เรา
ไม่คุ้มอย่าไปใช้แบบนั้นเลย
ใครที่ไม่
ใช้รวมไปเลยใช้รวมไปเลยรอแป๊บเดียว
รวม
ตีหลังตีอะไรโอ
ใช้รวมอย่างอื่นมันก็ไม่หายด้วย
อยู่เขาจะไม่ให้ใช้วอเฮีย
ไม่ใช้วอก็นี่ไง
ร้านมันยังไม่เปิด
ไป
ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูเข้าไอ้นี่ไม่ได้วะ
มันขึ้นอะไรพี่
ขึ้น connect fail รัวๆเลย
อ๋อพี่
แต่มันไม่มีอะไรหายเลยนะ
เปิดไฟเอ็มทีหนึ่งมัน